เมื่อเข้าสู่วัยทอง การเปลี่ยนแปลงของอวัยวะที่เราอาจจะมองไม่เห็น
คุยเฟื่องเรื่องสูกับ DrJim
ระบบแรกก็คือเรื่องของกระดูกพรุนนั่นเอง เมื่อเข้าสู่วัยทองนะครับ ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนจะลดลง เอสโตรเจนมีส่วนในการที่แคลเซียมจะไปเกาะที่ตัวกระดูกนะครับ เมื่อระดับเอสโตรเจนลดลงการเกาะของแคลเซียมที่กระดูกก็ลดน้อยลงเช่นกัน ดังนั้นคนที่เข้าสู่วัยทองจะมีปัญหาเรื่องกระดูกบางลง ระบบที่ 2 ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นผลพวงตามมาของความผิดปกติของการเผาผลาญของไขมันนะครับทำให้อัตราส่วนไขมันดีไขมันเลวผิดปกติ ดังนั้นจึงไปส่งผลของการหล่อเลี้ยงของเส้นเลือดที่หัวใจด้วยครับ หากมีปริมาณไขมันที่ผิดปกติ เส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงที่หัวใจเนี่ยก็จะมีการอักเสบ และสามารถมีไขมันไปเกาะได้ทำให้เป็นปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตามมาด้วยครับ เป็น2ปัญหาของระบบหลักๆ
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม DrJim สิคะ